สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันจันทร์นะครับ ฟุตบอลดูแล้วเลือกยากพอสมควรนะครับ วันนี้ วันนี้เลือกฟุตบอล เซกุนด้าสเปนนะครับมาฝากแฟนๆนะครับ เป็นเกมระหว่างลาสปัลมาสนะครับ เจอกับ เอฟ ซี อันดอร่านะครับลาสปัลมาสนั้นเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะ มาลาก้าไปได้ขาดลอยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านเสมอซาลาโกซ่า ศูนย์ศูนย์ นะครับสองนัดเก็บไปสี่แต้ม ในขณะที่ เอฟ ซี อันดอร่านั้นเกมนัดแรกออกสตาร์ทดีนะครับบุกไปชนะโอเบโด หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเกมล่าสุดนั้นพวกเขาไปเยือนสปอร์ติ้งกีคอนแพ้ไปขาดลอยเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสี่นะครับวันนี้ เอฟ ซี อันดอร่ามาเยือนลาสปัลมาสก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับเจ้าถิ่นนั้นมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับสามตัวรุกมีออสการ์ปินซี่นะครับอันบาโรกิมิเนสนะครับแล้วก็มีมาร์คกาโดนาเล่นเป็นหน้าเป้าส่วนอันดอร่าเองวันนี้สภาพทีมพร้อมเช่นเดียวกันนะครับมีคาร์ลอสมาติเนสเล่นเป็นกองหน้านะครับคู่นี้ดูชื่อชั้นกระดูกบอลต้องบอกว่าลาสปัลมาสนั้นเหนือกว่า เอฟ ซี อันดอร่าทีมน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับแฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่วันนี้เชื่อว่าลาสปัลมาสได้เปรียบเล่นในบ้านบวกกับทีมเยือนอย่างเอฟซีอันดอร่านั้นเกมนัดล่าสุดเพิ่งแพ้กีคอนไปขาดลอยนะครับ หนึ่งสี่ นะครับเกมรับดูแล้วยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เชื่อวันนี้ลาสปัลมาสเล่นในบ้านน่าจะบทเก็บชัยได้สำเร็จเชียร์ลาสปัลมาสไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ